สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ LCDTVTHAILAND ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับนายโรมันพาทุกท่านมางานนะครับ Grand Sale เลยนะครับ เรียกว่างาน Mega Sales ของบริษัท Mahajak Development นะครับ จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ และพิเศษมากๆนะครับ ส่วนลดภายในงานนะครับ สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับผู้บริหารของบริษัท Mahajak Development นะครับ คุณกิติศักดิ์กาญจนะชัยภูมิ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติศักดิ์ผมอยากจะให้คุณกิติศักดิ์นะครับช่วยแนะนำโปรโมชั่นเด็ดๆหรือว่าสินค้าที่เป็นไฮไลท์ของงานมหาจักร Mega Sale ในครั้งนี้กันสักเล็กน้อยครับ
อ่าก่อนอื่นจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยคือผมต้องการที่กระตุ้นยอดขาย นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าแบรนด์ในส่วนของ JBL Denon หรือถ้าเกิดจะเป็นในส่วนของไลฟ์สไตล์ก็จะมี Shure มี Denon ด้วย แล้วก็มี JBL รวมไปถึง Harman Kardon ด้วยนะครับในงานนี้ ทั้งรูปแบบของการจัดงานในงานนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยไฮไลท์เนี่ยเราจะวางในส่วนของ clearance sale section ที่อยู่ด้านหน้าของบูธนะฮะไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของการร่วมมือระหว่างทางมหาจักรนะครับจะจัดร่วมกับทางร้านมั่นคงแกดเจิตซึ่งเป็น partner ของเรา แล้วก็ร้าน iStudio by Copperwire นะครับในส่วนที่จะมาดูแลในส่วนของลำโพง JBL Multimedia นะครับ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับ สภาพเศรษฐกิจเราก็ค่อนข้าง slow down นะฮะจริงๆตอนนี้เราก็อยากจะทำอะไรให้มันกระตุ้นยอดขาย นะฮะ ให้เพิ่มมากขึ้นก็เลยมีการจัดงานงานนี้ขึ้นนะฮะ
ก็ขอบคุณคุณกิติศักดิ์มากๆนะครับโอ้โหงานนี้จะจะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆทั้งลำโพงแอมหูฟังมากันครบเลยนะครับก็งานดีๆแบบนี้นะครับงานมหาจักร Mega Sales นะครับพบกันได้ที่สยามพารากอนครับสวัสดีครับ